นอนคนเดียว คุณนอนอยู่กับใคร คงเป็นคนที่คุณรักใช่ไหม
คุณว่าเมื่อไรค่อยเจอกัน
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงละครบู๊เรื่องหนึ่งนะครับที่ในอดีตเนี่ยเคยทำเอาไว้แล้วนะครับของทางช่อง7สีในปีพ.ศ. 2550 นะครับของค่ายอาฉลองภักดีวิจิตรนะครับได้ทำเอาไว้แล้วตอนนี้นะครับช่อง 3 นั้นก็นำมารีเมคแล้วเรียบร้อยนะครับปิดกล้องไปแล้วแต่ว่าตอนนี้เหมือนจะอยู่ในกระบวนการตัดต่อแล้วก็อยู่ในกระบวนการที่จะเอาออกอากาศนะครับแต่ว่ายังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะยังไม่รู้กำหนดการแล้วกันนะครับวันนี้จะมาพูดถึงตัวละครก่อนแล้วกันเพราะว่าผมยังไม่เคยทำคลิปพูดเลยเพราะว่าผมจะทำคลิปแต่ว่าใครมาแสดงเป็นอะไรนะครับไม่มีบทพูดแต่ว่าวันนี้ผมจะมาพูดถึงแล้วกันนะครับนิดๆหน่อยๆนะโอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคในอดีตนะครับเมื่อปีพ.ศ. 2550 เนี่ยที่เคยทำไว้นะเมื่อก่อนนะครับก็เป็นอีกเรื่องนึงที่สนุกนะเพราะว่าเรื่องนี้นะครับเป็นหนังบู๊อีกเรื่องนึงที่แบบว่าหลังจากจบอังกอร์ภาค 2 ก็มีเหล็กไหลนะครับแล้วก็มีเรื่องชุมแพนะครับให้เราได้ดูกันแบบบู๊แบบสะใจนะฮะเรามาพูดถึงตัวพระเอกนางเอกกันบ้างดีกว่านะครับว่าในอดีตคือใครแล้วปัจจุบันใครมารับบทนั้นนะครับโอเคครับบทบาทแรกนะครับผมในตัวพระเอกเลยนะครับก็จะมีพระเอก2คนนั่นก็คือเสือเพิกชุมแพแล้วก็ร้อยตำรวจเอกชัยโยนั่นเองนะครับหลายๆคนก็จะบอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้ร้อยตำรวจเอกเป็นพระรองเพราะว่าพระเอกนั่นก็คือเสือเพิกนั่นเองนะครับคนที่มารับบทเป็นเสือเพิกชุมแพในภาคเก่านะครับก็คือพี่โน้ตวัชรบูรณ์นั่นเองนะครับส่วนในของเวอร์ชันช่อง3เนี่ยก็คือเด่นคุณงามเนตรนั่นเองนะครับมารับบทเป็นเสือเพิกชุมแพนะครับก็ในรูปก็จะเห็นนะครับว่าอาจจะมีการเบื้องหลังการถ่ายทำมีฉากบูนะครับแต่ว่ายังไม่เห็นตอนที่เด่นคุณเนี่ยเขาใส่หน้ากากนะครับโอเคครับแล้วเรามาพูดถึงตัวละครตัวต่อไปนะครับตัวนางเอกนั่นเองนั่นก็คือแววดาวนะครับแววดาวเนี่ยก็เป็นหน่วยราชการลับนะครับผมมาสืบคดีนะฮะอยู่ในอำเภอชุมแพนะครับเพื่อแบบมาปราบอิทธิพลเถื่อนนะครับในเวอร์ชันของช่อง7เนี่ยก็คือพี่ยุ้ยจิรนันท์มโนแจ่มนะครับรับบทเป็นแววดาวนั่นเองส่วนของเวอร์ชันช่อง3เนี่ยก็คือมิวรักนาลานั่นเองนะครับมารับบทเป็นแววดาวนะครับที่ผมเคยทำคลิปเอาไว้นะครับก็จะมีหลายคนพูดถึงว่าเฮ้ยมิวเนี่ยเขาจะบู๊ไหวหรอคือตัวแววดาวที่พี่ยุ้ยเล่นไว้เนี่ยคือเขาแบบบู๊เยอะนะบู๊หนักด้วยนะเราก็มารอมาลุ้นกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับโอเคครับเดี๋ยวพูดถึงตัวละครตัวต่อไปเลยดีกว่าพระเอกอีกคนนึงก็คือพี่เอกรังสีโรจน์นะครับรับบทเป็นร้อยตำรวจเอกนะครับชัยโยนั่นเองนะฮะส่วนคนที่มารับบทเป็นร้อยตำรวจเอกชัยโยในของเวอร์ชันช่อง3เนี่ยนั่นก็คือแม็กประวิทย์นะครับแม็กประวิทย์เนี่ยก็เคยผ่านละครมาหลายๆเรื่องนะครับส่วนเรื่องบูล่าเรื่องล่าสุดเนี่ยที่ผ่านมานั่นก็คือเรื่องคมแฝกนั่นเองที่เล่นเป็นตำรวจนะครับเคยพิสูจน์ฝีมือมาในหลายๆเรื่องแล้วนะครับยังไงก็ติดตามแล้วกันตัวละครตัวนี้นะครับน่าสนใจนะครับส่วนดวงพรนะครับในเวอร์ชั่นเก่านะครับผมก็จะเล่นโดยจุ๋มนุสรานะครับจุ๋มนุสราเนี่ยผมต้องกล่าวถึงนิดนึงเพราะว่าต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับที่ล่าสุดเสียชีวิตกับเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกนะครับผมก็ไว้อาลัยด้วยกันแสดงความเสียใจด้วยแล้วกันนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณด้วยที่เคยทำละครดีๆนะครับเคยเล่นละครดีๆเรื่องชุมแพนะครับให้เราได้ดูกันนะครับผมในตอนนั้นนะครับแล้ว ฝั่งคนที่มารับบทเป็นดวงพรของเวอร์ชันช่อง3นะครับนั่นก็คือลีน่าลลินานะครับผมลีน่าลลินาเนี่ยก็มีละครของทางช่อง3หลายๆเรื่องให้เราได้ดูนะครับแต่ว่าเรื่องล่าสุดนั่นคือเรื่องริมฝั่งน้ำนะครับรู้สึกจะมารับเชิญนะครับโอเคครับมาพูดถึงบทของตัวร้ายกันเลยดีกว่านะครับผมตัวร้ายนะครับในของวังทางเวอร์ชันช่อง7นะครับจะรับบทโดยพี่โด่งนะครับพี่โด่งอัธชัยนั่นเองส่วนเวอร์ชันช่อง3เนี่ยรับบทโดยพี่ชาติชายงามสันนะครับที่จ่าถมเนี่ยจะเป็นพ่อดวงพรนั่นเองนะคือของทางเวอร์ชันช่อง7เนี่ยตอนจบเนี่ยจ่าถมเนี่ยเขาจะยิงตัวเองตายนะครับแต่ของทางเวอร์ชันช่อง3เนี่ยเราไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าถ้าเราได้ดูทางกับทางภาคเบื้องหลังแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าเวอร์ชันช่อง7เนี่ยเหมือนจะเล่นอยู่ในก็ไม่เก่ามากก็เชิงยุคแบบยุคปัจจุบันนิดหนึ่งมีโทรศัพท์มีอะไรนะครับแต่ของทางเวอร์ชันช่อง3เนี่ยเหมือนจะย้อนยุคไปในอดีตอ่ะเหมือนคล้ายๆคมแฝกเลยนะคมแฝกนี่คือเขาก็ย้อนลงไปลึกลงไปอีกนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวละครตัวต่อไปแล้วกันนั่นก็คือณพลอยนั่นเองนะครับณพลอยนี่ก็คือภาคเก่าเนี่ยคืออากรุงศรีวิไลเล่นเอาไว้นะครับส่วนของเวอร์ชันช่อง3เนี่ยนั่นก็คือเดวิดอัศวนนท์นั่นเองนะครับรับบทเป็นณพลอยโอเคครับส่วนคนต่อไปครับพรหมไพงามพรหมไพงามเนี่ยนั่นก็คืออีกคู่หนึ่งนะครับที่เป็นคู่เอกนะครับนั่นก็คือรับบทเก่านั่นก็คือคุณกันภักดีวิจิตรนั่นเองแต่ภาคใหม่เนี่ยยังไม่ confirm ตัวละครครับแต่ว่าดูจากโปสเตอร์แล้วนะฮะเหมือนตัวละครตัวนี้จะโดดเด่นนะครับนั่นก็คือโกโกสินนั่นเองนะครับเหมือนจะมารับบทเป็นคุณพรหมไพงามหรือเปล่านะครับไม่รู้เหมือนกันคุณพรหมไพงามนี่คือนักสำรวจทางนั่นเองแต่ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นหน่วยนี่แหละหน่วยพิเศษนี่แหละมาคอยสืบสวนนะครับคอยแบบสืบหาคอยแบบว่ามาโค่นล้มอิทธิพลเถื่อนเหมือนกันนะครับอีกคนนึงครับผมที่คู่กับคุณพรหมไพงามนั่นก็คือน้ำตาลนั่นเองนะครับน้ำตาลนี่ก็เป็นหน่วยราชการลับเหมือนกันแม้แต่ละคนนี่คือแบบแต่ทุกคนนี่คือเป็นพระเอกเป็นแบบว่าตำรวจหมดเลยนะส่วน ตัวเพิกชุมแพเนี่ยนั่นก็คือเขาก็เป็นเหมือนกันนะตอนจบเขาก็มาแบบเฉลยว่าเขาเป็นใครเหมือนกันนะสรุปทุกคนแบบฝ่ายพระเอกนี่คือเป็นคนดีหมดอะปลอมตัวหมดอะนะครับอ่ะน้ำตาลนะครับผมรับบทโดยแพรวรพรนะครับแพรวรพรนะตอนนั้นกับตัวเล็กๆแต่ว่าเล่นบู๊แบบโอ้โหเล่นบู๊เยอะนะครับส่วนในเวอร์ชันช่อง3นะครับผมนั่นก็คือตุ๊กติ๊กนิชาวลินนะครับก็เขาก็เคยเรื่องล่าสุดของเขานั่นก็คือนักสู้เทวดานั่นเองนะครับก็เคยผ่านละครบู๊มาแล้วนะส่วนอีก3ตัวละครที่เขาก็เด่นๆอยู่เหมือนกันนะครับนั่นก็คือกำนันเสือนะครับที่รับบทโดยฤทธิ์ลือชานะครับจ่างืมรับบทโดยอาชีเสียงหล่อนะครับแล้วก็เสียเล้งเราไม่รู้ว่าใครจะมารับบท3คนนี้นะแต่ว่าในรูปในอะไรก็เราก็เห็นแล้วว่ามีใครกันบ้างนะครับอาจจะเป็นตัวละครที่เราได้รู้แล้วแหละแต่ว่าเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครกันแน่นะครับวันนี้แค่มาอัปเดตตัวละครเพิ่มเติมนิดๆหน่อยๆนะครับผมว่าใครเป็นใครกันบ้างนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยละกันนะครับผมฝากกดติดตามคลิปนี้ด้วยละกันแล้วก็ติดตามนะครับละครเรื่องชุมแพด้วยละกันผมว่าน่าจะออกอากาศไม่นานเกินรอนะเพราะว่าปิดกล้องไปนานแล้วนะครับเมื่อประมาณ2เดือนที่แล้วนะครับโอเคครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยละกันฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะฮะยังไงก็ฝากกดกระดิ่งด้วยเพื่อไม่ให้พลาดในคลิปหน้าๆนะครับผมโอเคครับขอบคุณมากแล้วเจอกันคลิปใหม่ครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
ฟ้าสั่งข้ามา เปิดนรกโลกัน ส่งเราอันธพาล ลงคุมฉันเวจีคนเลวไม่มีเงาหัวคนชั่วไม่ตายดีได้เวลาคิดบัญชีตามบทขยี้ให้วอดวายต้องถล่มไม่ราบ ลาไม่เรียบ ต้องจัดระเบียบอยู่ใต้กฎหมาย ตำนานอันธพาลของเมือง ชุมนุมอิทธิพลเถื่อน ชุมชนสะเทือนร้อนเป็นไฟ รักสังฆามา ปกป้องคุ้มครองเธอ อบอุ่นใจเสมอ หากต้องเจออันตรายและเพื่อคนที่ข้ารักเพื่อภาระอันยิ่งใหญ่จะประจันหน้าเมื่อใดข้าสู้สุดใจเพื่อชุมแพ ต้องถล่มไม่ราบลาไม่เรียบ ต้องจัดระเบียบอยู่ใต้กฎหมาย ตำนานอันธพาลของเมือง ชุมนุมอิทธิพลเถื่อน ชุมชนสะเทือนร้อนเป็นไฟ ตำนานอันธพาลของเมือง ชุมนุมอิทธิพลเถื่อน ชุมชนสะเทือนร้อนเป็นไฟ นานันธพาลของเมือง ชุมนุมอิทธิพลเถื่อน ชุมชนสะเทือนร้อนเป็นไฟ ฟ้าสั่งข้ามา เปิดนรกโลกัน ส่งเราอันธพาล ลงคุมฉันเวจีคนเลวไม่มีเงาหัว คนชั่วไม่ตายดีได้เวลาคิดบัญชีตามบทขยี้ให้วอดวายต้องถล่มไม่ราบ ลาไม่เรียบ ต้องจัดระเบียบอยู่ใต้กฎหมาย ตำนานอันธพาลของเมือง ชุมนุมอิทธิพลเถื่อน ชุมชนสะเทือนร้อนเป็นไฟ รักสั่งข้ามา ปกป้องคุ้มครองเธอ อบอุ่นใจเสมอ หากต้องเจออันตรายและเพื่อคนที่ข้ารักเพื่อภาระอันยิ่งใหญ่จะประจันหน้าเมื่อใดข้าสู้สุดใจเพื่อชุมแพ ต้องถล่มไม่ราบลาไม่เรียบ ต้องจัดระเบียบอยู่ใต้กฎหมาย ตำนานอันธพาลของเมือง ชุมนุมอิทธิพลเถื่อน ชุมชนสะเทือนร้อนเป็นไฟ ตำนานอันธพาลของเมือง ชุมนุมอิทธิพลเถื่อน ชุมชนสะเทือนร้อนเป็นไฟ งานอันธพาลของเมือง ชุมนุมอิทธิพลเถื่อน ชุมชนสะเทือนร้อนเป็นไฟ